วันนี้มาชมมวยไทยมันๆชกกันในน้ำหนักพิกัด ห้าสิบสี่ กิโลกรัม ระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี้ก็คือเพชรเมืองฝางโรงเรียนกีฬาลำปาง จากประเทศไทยนะครับ กับคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงินวันนี้ก็คือดาเลอร์โซบิลอฟอายุ สิบเก้า ปีเท่ากัน จากประเทศอุซเบกิสถานนะครับ วันนี้ไทยกับอุซเบย์เจอกันนะครับ เพชรเมืองฝางนี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง จากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เคยชกกันมาแล้วนะครับ ไฟต์แรกเพชรเมืองฝางชนะนะครับ ดาเลอร์นี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรนะครับ ชกมา สิบสอง ครั้งชนะ สิบเอ็ด แพ้หนึ่งนะครับ ไฟต์ล่าสุดก็แพ้เพชรเมืองฝางมาครับ มาวันนี้มาล้างตา เพชรเมืองฝางนี่ชกมา หกสิบเจ็ด ครั้งชนะ สี่สิบสี่ แพ้ ยี่สิบ เสมอ สาม นะครับดูยกที่หนึ่งกันเลยนะครับ มาลุยกันตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับ เพชรเมืองฝางเตะไปแล้วเลิกหมัดสวนเลยนะครับ เพชรเมืองฝางจ่อยางไปมันสองไปอ้าวดาเลอร์แทงเข้ามา กรรมการแยกมา มวยคู่นี้ไม่ต้องดูอะไรกันมากเพราะเคยเจอกันมาแล้วนะครับ มันสองไปเลยดาเลอร์ เพชรเมืองฝางก็ทีไปดาเลอร์หมัดเบือดนะครับเอากอดคอกันยุหาจังหวะแทงเขานะครับ แทงไม่ใช่เจนกรรมการแยกมา ดาเลอร์มันสองไปเพชรฝางหมัดสวนนะครับ หมัดสวนไปครั้งหนึ่งเพชรเมืองฝางเตะเจ้ายางไป ดาเลอร์จะยางมาหมัดเบือดไป เพชรฝางจะย่างเอาดาเลอร์แทงเขา ล็อกคอไว้ หาจังหวะแทงเขาอ่อนแทงไม่ได้กรรมการแยกมา อายุเท่ากันเลยครับสิบเก้าปีเท่ากันเลย น้ำหนักก็เท่ากันนะครับ เพชรฝางเดินว่างเจาะยางมาชี้ไว้ เพชรฝางมันสองเข้าไปเจาะยางไป ชี้ไป ดาเลอร์ตรงบนออกไปแล้วครับตอนเล่นต้นยกนี่ดาเลอร์ลุยนะครับเพชรฝางเจาะยางเจาะยาง ดาเลอร์มันสองเข้าไป เตะเบือดไปเพชรฝางมันสองมาโอ้ดาเลอร์หมัดเบือดไปนะครับก่อนเขาได้หาจังหวะแทงเขาอยู่นะครับ แทงไม่ใช่เจนกรรมการแยกมา แล้วเราเตะมามันสองมา เพชรฝางเจาะยางมันสองมาเจาะยางไป เพชรฝางมันสองมาแต่เบือดไปนะครับ ยังไม่ถอยมากเท่าไหร่นะครับยังสู้กันอยู่ หมัดสองไปดาเลอร์มันสองมันสองไป แต่หมัดของดาเลอร์นี่ยังโดนกาดอยู่นะยังไม่เข้าเป้านะครับเพชรฝางป้องกันได้ดีอยู่เพชรฝางก็เจาะยางไปเรื่อยนะครับฟันศอกเบือดไป เพชรโอ้ศอกเบือดไปครั้งเพชรเมืองฝางทีไว้ ดาเลอร์ขยับเข้าไปดาเลอร์เจาะยางมันเพชรฝางมันสองมันดาเลอร์มันสองเข้าไปโอ้รัวหมัดใส่กันเลย ออกกระวุธกันเรื่อยๆเลยดาเลอร์เตะไปเพชรฝางเตะสวนเลย หมัดเบือดไปเพชรฝาง เจาะยางไปดาเลอร์โอ้จัดยิงหมัดโดนฉีบไว้นะครับ ดาเลอร์เตะไปเพชรฝางเตะมาเอาแทงเขาไว้ แทงมาชัดเจนครับมันแยกแยกมานะครับ เพชรฝางเจาะยางดาเลอร์มันสองไป เพชรฝางถีบไว้ ยังยึกยักใส่กันอยู่นะครับ เพชรฝางที่ไว้ จะจอจะยังไปดาวเลอร์แทงเข้ามาโอ้เบียงไปนะครับดาวเลอร์แต่ไม่ล้มเพชรฝางยังไม่ล้มนะครับยังหลักดีอยู่ เพชรฝางขยับเข้ามายังปักหลักสู้กันอยู่กลางเวทีอยู่นะครับทีมาเพชรฝางเตะมา ดาวเลอร์ก็เตะไปเหมือนกันดาวเลอร์มันสองไปเพชรฝางศอกสวนมาเอ้า แต่ศอกของเพชรฝางเมื่อกี้วืดไปนะครับเสียหลักก่อนหมดยกที่หนึ่งนะครับ มาว่าต่อยกที่สองเลยครับ เพชรฝางถีบมา อืมถีบแล้วจับขาไว้เตะมามันสองไป ต่างคนต่างหมัดโดยเฉพาะ ดาวเลอร์ลิงยุงเออขอไปนะครับยิงหมัดอย่างเดียวเลยครับ โอ้เพชรฝางก็หมัดขึ้นเหมือนกันหมัดวืดไปดาวเลอร์โอ้โดนถีบเลยนะครับ เพชรฝางจะย่างมาดาวเลอร์มันสองเข้าไปหนึ่งสองเข้าไปแทงเข้ามาโอ้เวียงไปหมัดวืดเลยครับ หมัดสุดท้ายวืดนะครับของดาวเลอร์ ยังเต้น footwork ใส่กันอยู่นะครับเพื่อทำลายจังหวะเพชรฝางเตะมาดาวเลอร์มาสวนไปเพชรฝางเตะมาครั้งหนึ่งดาวเลอร์มันสองไป เพชรฝางเจาะยางเพื่อดาวเลอร์มันสองไป หนึ่งสองไปโอ้โดนถีบไว้นะครับ ดาวเลอร์วืดไปโดนเตะอีกครั้งหนึ่งนะครับหมัดคว่ำไปอ้าวกอดไว้เลยดาวเลอร์หมัดคว่ำแล้วกอดไว้ฟันศอกไปฟันศอกหนึ่งสองหมัดสองเข้าไป แต่หมัดของดาวเลอร์ยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่นะครับ จะเพชรฝางถีบไว้มันฮุบมา ดาวเลอร์ขยับไปดาวเลอร์มันสองเข้าไปเพชรฝางเตะมา เตะมาอีกครั้งหนึ่งดาวเลอร์หมัดสวนเลยโอ้เพชรฝางเตะมาหมัดกับเตะแลกกันนะครับตอนนี้ โอ้เวียงล้มลงไปโอ้ เพชรเพชรฝางล้มลงไปนะครับลูกมา ดาวเลอร์ยังเป็นฝ่ายบุกอยู่ตอนนี้เพชรฝางเตะมาดาวเลอร์เตะไปโอ้เพชรฝางหมัดขึ้นเลยถีบไปเตะเจาะยางไป ดาวเลอร์หมัดสองโอ้เพชรฝางหมัดคว่ำไปดาวเลอร์ หมัดฮุบมา ดาวเลอร์ยังเต้น footwork เข้าไป เพชรฝางเตะเบือดดาวเลอร์หมัดสองเบือดไปเหมือนกัน เพชรฝางทีไปโอ้ ล้มไป ได้คนละล้มเลยนะครับ ดาวเลอร์ขยับมาเพชรฝางเตะเบือดไปเพชรฝางเจาะยางมาดาวเลอร์หมัดเบือดนะครับ ยังออกกันได้เลยเพชรฝางเจาะยางมาที่มา ทำให้ดาวเลอร์เข้าไปยิงหมัดไม่ถนัดเจาะยางทำลายจังหวะที่ไว้นะครับ ดาวเลอร์มังสองเข้ามา เพชรฝางศอกไปเอา กอดเดียวไว้เลยนะครับไม่แทงเขานะครับ วงในนี่ไม่เล่นด้วยแล้วดาวเลอร์พยายามจะยิงหมัด ได้ อัสลามจอนนั้นเป็นโค้ชให้นะครับวันนี้ดาวเลอร์เป็นฝางทีไว้เป็นฝางทีครั้งหนึ่ง แทงเขามา แทงดาวเลอร์แทงเขาไป ทำการแยกมา ดาวเลอร์เตะวืดไปโดนเจาะยางขึ้นนะครับดาวเลอร์เจ็บมาอีกครั้งหนึ่ง ดาวเลอร์มันสองเข้าไปมันสองเออโดนศอกของเพชรฝางสวนเลย เพชรฝางที่ไว้ จะเลิกเข้ามา กาดซ้ายกาดขวาใส่ทำลายจังหวะของเพชรเมืองฝางอยู่นะครับดาวเลอร์มาเริ่มมือสองเข้าไปแต่โดนกาดอยู่นะครับ เพชรฝางก็เจาะย่างถีบไว้โอ้ถีบ กระเด็นไปเลย ดาวเลอร์ยังหาจังหวะเข้าไปอยู่ดาวเลอร์มันสองไปโดนเตะสวนเหมือนกันหมดยกที่สองนะครับ หมัดของดาวเลอร์นี่ออกเยอะยังครับแต่ยังโดนกาดของ เพชรเมืองฝางมากกว่ายกสุดท้ายยกที่สามนะครับดาวเลอร์หมัดพูดไป ดาวเลอร์ขยับเข้ามาเพชรฝางเจาะยางดาวเลอร์มันสองไปเอาโดนเตะสวนเลยนะครับ เพชรฝางรอเตะสวนนะครับดาวเลอร์เตะวืดไปเพชรฝางเจาะยางมาโยดเข้าน้อยมาแต่วืดไปนะครับดาวเลอร์ กอดคอได้อีกครั้งหนึ่งแทงเขาเพชรฝางแทงมาแต่ก็มันแยกแยกก่อนนะครับ มาว่ากันต่อ ดาวเลอร์พยายามจะเข้าไปให้ใกล้ยิงบัตรนะครับต่อยางไป เตะวืดไป คราวนี้ไม่โดนลงโทษ ดาวเลอร์ขยับเข้าไป อัสลามจานบอกให้เดินลุยยิงบัตรนะครับก็ต้องลุยนะครับ ดาวเลอร์เข้าไปโดนเตะออกมา ดาวเลอร์เจาะยางไปเหมือนกันดาวเลอร์มันสองไป เตะวืดไปยังยังไม่โดนลงโทษนะครับเตะวืดไปโดนคราวนี้นะครับ แทงเข้ามาจับขาได้ กรรมการ ยังไม่แยกนะเอาแยกแล้วนะครับ แทงเข้าไม่ได้กรรมการแยกมา เพชรหมาเจาะยางมา เลิกเดินเข้าไป เลยต้องหาหมัด เปลี่ยนสถานการณ์ครับเพราะโดนเจาะยางไปเรื่อยเยอะนะครับ โอ้มันสองเข้ามาแต่หมัดนี่ยังคว่ำไปโดนเพชรหมาเตะสวนเลยเพชรหมาเจาะยางไป ทีไว้ เตะวืดไปโดนเจาะยางอีกครั้งหนึ่งเอาศอกวืดไป ของดาวเลอร์วืดไปวืดมาโดน มาก็โดนการเอาหมัดวืดอีกครั้งหนึ่ง เพชรหมาเตะเข้าไปโอ้เตะของเพชรฝางเน้นๆทั้งนั้นนะครับเพชรฝางเจาะยางมาเจาะยางมา เจาะยางอีกครั้งหนึ่งดาวเลอร์ก็เจาะยางขึ้นเพชรฝางทีไว้ เริ่มมันสองมา หมัดยังไม่เข้าเป้ายังโดนกาดของเพชรฝางอยู่นะครับดาวเลอร์เพชร ฝางก็เตะสวนไปดาวเลอร์มันสองเข้ามาเลย ต้องเข้าไป เตะวืดก็โดนลงโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ โดนเพชรฝางสอกสวนเลย เพชรฝางเตะไป เตะเจาะยางครั้งนึงดาวเลอร์มันสองเข้ามา ทีไว้เพชรฝาง ดาวเลิศนี่หมัดออกเยอะนะครับแต่ยังไม่เข้าเป้าเท่าที่ควรนะครับโดนกาดของเพชรฝางอยู่ แต่ หมัดโดนกาดก็โดนเตะสวนเข้ามาเน้นๆเลยนะครับ ดาวเลอร์ยังเป็นฝ่ายบุกอย่างเดิม เพชรฝางเตะมา เจาะยางมาดาวเลอร์มันสองเข้าตัวข้างหน้าโอ้ ยังบุกอยู่นะครับดาเลอร์ยังไม่ยอมแพ้นะครับ เตะไปเพชรเมืองฝางโอ้เตะนี้จับขาได้เตะขึ้นเหมือนกันมันสองมาโอ้แต่มาดวดไปเตะวืดไป แทงเขาเข้าไปโอ้ดาเลอร์แทงเขาได้เน้นๆอยู่นะเพชรเมืองฝางถีบไว้ เพชรเมืองฝางเจาะยางมันได้มันสองมาสองมาโอ้ แทงเขาก็มา เตะวืดไปโอ้ ยังไม่โดนลงโทษก็หมดยกพอดีนะครับ ต่างคนก็ต่างมั่นใจนะครับ มาดูว่า ใครจะเป็นฝ่ายชนะวันนี้จะย้ำแค้นหรือว่าจะถอนแค้นล้างมือได้นะครับระหว่างไทยกับอุซเบย์นะครับ ก็เป็นนั้นว่าเพชรเมืองฝางโรงเรียนกีฬาลำปางชนะคะแนนไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ